สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆ สองเรื่องเลยนะครับ คือเรื่องสติหรือ mindfulness กับอีกเรื่องคือ สภาวะลื่นไหลหรือ flow state เรามีข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความงานศึกษาด้านจิตวิทยา แล้วก็พวกเทคนิคที่ช่วยเรื่องการทำงานให้ดีขึ้น เป้าหมายก็คือ อยากจะลองมาดูกันว่า เอ๊ะ เราจะเอาหลักการพวกนี้มาใช้กับตัวเองยังไงได้บ้าง ให้เรามีสมาธิมากขึ้น จดจ่อได้ดีขึ้น หรือว่าดึงความสามารถของเราออกมาได้เต็มที่
อืม เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสองเรื่องนี้จริง ๆ มันเกี่ยวกับการทำงานของสมองเราโดยตรงเลยนะ ทั้งเรื่องการจัดการความสนใจ แล้วก็ส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเรามากๆด้วยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่สติก่อนดีไหมครับ ผมไปเจอข้อมูลที่อธิบายไว้เข้าใจง่าย เขาบอกว่า สติเนี่ยมันคือสภาวะที่เรารู้ตัวอยู่กับปัจจุบันนะ แล้วก็เปิดรับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเลย โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินว่าดี ไม่ดี ชอบ ไม่ชอบ คือรับรู้ไปตามที่มันเป็น
อ๋อ คือแค่รับรู้เฉยๆ ไม่ต้องไปตีความหรือใส่ความคิดเห็นของเราเข้าไป
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันต่างจากที่เราเข้าใจเรื่องการทำสมาธิ meditation นิดหน่อย คือสติเนี่ยเขามองเป็นเหมือนทัศนคติมากกว่า ส่วนการทำสมาธิหรือ meditation อันนั้นเป็นเหมือนการฝึกฝน เพื่อให้เรามีทัศนคติแบบนั้น คือมีสติมากขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือสติเป็นคุณภาพของการรับรู้ณขณะนั้น ส่วนสมาธิเป็นเหมือนเครื่องมือที่ใช้ฝึกให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมา แล้วสภาวะลื่นไหลหรือ flow state ล่ะคะ ที่บางทีเราก็ได้ยินคนพูดว่าเข้าโซนอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับ เข้าโซน
ค่ะ แนวคิดนี้มาจากงานของคุณมิไฮชิกเซนมิไฮที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางนะคะ ถ้าดูจากข้อมูลที่มีอยู่ เขาอธิบายว่ามันคือสภาวะที่เราแบบจมดิ่งลงไปในกิจกรรมที่ทำอยู่เลย รู้สึกมีพลังมากๆ จดจ่อเต็มที่ แล้วก็สนุกกับมัน จนบางทีเราลืมเรื่องเวลาไปเลยนะ
เหมือนมันเพลินมาก
ใช่ค่ะ เพลินจนลืมเวลาไปเลย มันเป็นจุดที่เหมือนกับการกระทำกับความตระหนักรู้ของเราเนี่ย มันแทบจะรวมเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ๆ โห ฟังดูเป็นสภาวะที่สุดยอดเลยนะครับ แล้วทีนี้เราพอจะมีวิธีฝึก หรือว่าสร้างสภาวะแบบนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้บ้างไหมครับ อย่างเรื่องสติก่อน มีวิธีฝึกง่ายๆไหม
มีค่ะ มีแบบฝึกหัดง่าย ๆ ที่เขาแนะนำกัน อย่างเช่น ลองหาเวลานั่งเงียบๆสัก ห้า นาทีพอ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย แค่นั่งสบายๆ ผ่อนคลาย แล้วก็ลองสังเกตลมหายใจตัวเอง หายใจเข้า หายใจออกตามธรรมชาติของมัน รู้สึกถึงร่างกายตัวเองตอนนั้น
อืม แค่ ห้า นาทีเองเหรอคะ
ใช่ครับ หรืออีกวิธีคือ ลองทำอะไรในชีวิตประจำวันให้มันช้าลงหน่อย ปกติเราอาจจะรีบๆทำเพื่อให้มันเสร็จๆไปใช่ไหมครับ ลองเปลี่ยนเป็นค่อยๆทำแล้วก็รับรู้รายละเอียดของสิ่งที่เราทำมากขึ้น ชื่นชมมันมากขึ้น
น่าสนใจค่ะ แม้แต่งานบ้านง่ายๆ ก็เอามาใช้ฝึกได้เหมือนกันใช่ไหมระอย่างล้างจาน ถูบ้านอะไรแบบเนี้ย
ได้เลยครับ ลองจดจ่อกับรายละเอียดดู เช่น ตอนล้างจานก็รู้สึกถึงน้ำหมุนนุน ฟองสบู่ การขยับมือ ล้างไปเรื่อยๆ มันช่วยให้งานที่ดูน่าเบื่อสนุกขึ้นได้นะ แล้วก็ได้ฝึกสมาธิไปด้วยในตัว ดีจังเลยค่ะทีนี้ แล้วการจะเข้าสู่สภาวะลื่นไหลหรือ flow ล่ะคะ มีเงื่อนไขหรือปัจจัยอะไรบ้างไหมที่จะช่วยให้เราเข้าสู่สภาวะนั้นได้
มีค่ะ ตามแนวคิดของคุณชิกเซนมิไฮเนี่ย เขาบอกว่ามีเงื่อนไขสำคัญสำคัญอยู่เหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ คือต้องรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร แล้วก็ต้องเห็นความคืบหน้าของงานนั้นด้วย
อ๋อ เหมือนเวลาเล่นเกม ที่เรารู้ว่าด่านนี้ต้องทำอะไร แล้วพอทำได้ก็เห็นคะแนนขึ้นหรือผ่านด่านไป
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย อย่างที่สองคือต้องมีการตอบสนองหรือ feedback กลับมาทันที เพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันถูกทางไหม หรือต้องปรับแก้อะไรตรงไหนหรือเปล่า
อืม ต้องรู้ผลเร็ว
ค่ะ และข้อที่ สาม อันนี้คือแบบหัวใจสำคัญเลย คือความท้าทายของงานนั้นเนี่ยมันต้องสมดุลพอดีกับทักษะที่เรามี คือถ้างานมันยากเกินไป เราก็จะรู้สึกกังวลใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันง่ายไปมันก็จะน่าเบื่อ จุดที่มันพอดีพอดี ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนี่แหละ คือประตูที่จะพาเราเข้าสู่ flow state ได้ พอเห็นภาพเลยครับ คือสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น รับรู้ได้ดีขึ้น ส่วน flow เนี่ย มันเกิดจากความพอดีระหว่างทักษะที่เรามีกับความท้าทายของงาน แล้วประโยชน์ชัดๆ ของทั้งสองเรื่องนี้แหละครับ อย่างการมีสติเนี่ย นอกจากเรื่องสมาธิแล้ว มันช่วยเรื่องอื่นอีกไหม
ช่วยค่ะ ช่วยเรื่องการควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นด้วยนะ แล้วก็ช่วยให้เรามองเห็นอะไรๆตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ใช่มองผ่านอคติหรือความคิดปรุงแต่งของเรา ซึ่งพอเรามีสติมีสมาธิดีขึ้น มันก็ไปเชื่อมโยงกับเทคนิคที่หลายคนใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอยู่แล้วด้วย อย่างเช่น การพยายามลดสิ่งรบกวนรอบตัวให้น้อยลง
ใช่ค่ะ พวกเสียงแจ้งเตือนมือถือ หรืออีเมลอะไรพวกนี้
ครับ หรือการทำงานเป็นช่วงๆ อย่างเทคนิค Pomodoro ที่แบ่งเวลาทำงานกับพัก หรือการตั้งใจทำอะไรทีละอย่าง ไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน single tasking พวกนี้ก็ช่วยส่งเสริมสมาธิได้หมดเลย ส่วนประโยชน์ของสภาวะลื่นไหลหรือ flow state เนี่ยนะคะ ที่เด่นมาก ๆ เลยคือ มันทำให้เกิดความสุขจากข้างในตัวเราเอง หรือที่เรียกว่า intrinsic reward คือเรามีความสุขจากการได้ทำสิ่งนั้นเลย ไม่ต้องรอให้ใครมาชมหรือให้รางวัลจากภายนอก แล้วมันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ได้เยอะมากๆด้วยนะคะ
โห ดีจัง
มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก Dropbox เขาก็แนะนำแนวทางสร้างสภาวะแบบนี้ในที่ทำงานเหมือนกัน เช่นต้องพยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนสมาธิ หรือการเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยมีช่วงเวลาไหนของวันที่ทำงานได้ดีที่สุด หรือที่เรียกว่า peak time แล้วก็การออกแบบงานให้มันท้าทายกำลังดี ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปอย่างที่บอก รวมถึงการเลือกใช้เครื่องมือที่มันเหมาะสมกับงานด้วย ทั้งหมดนี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับแนวคิดเรื่องบุคลิกภาพแบบ autotelic ด้วย คือคนที่มีลักษณะแบบนี้จะมีแรงจูงใจมาจากข้างใน ชอบความท้าทาย แล้วก็มักจะแสวงหาประสบการณ์ flow อยู่เรื่อยๆ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่ว่าการที่เราแบบจมดิ่งไปกับอะไรมากๆ นานๆ อย่าง flow เนี่ย มันน่าจะต้องมีอะไรที่ต้องระวังบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ จริง ๆ มีหลายอย่างเลยที่อาจจะมาขัดขวาง หรือทำให้เราเข้า flow ไม่ได้ เช่น ความกลัว ความเครียด หรือบางทีก็แค่ความเหนื่อยล้าทางร่างกายหรือจิตใจ หรือแม้แต่สิ่งรบกวนเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัว ก็ทำให้เราหลุดจากสมาธิได้ง่าย ๆ เหมือนกัน แล้วก็มีอีกประเด็นที่ต้องแยกให้ออกนะคะ คือระหว่าง flow กับสภาวะที่เรียกว่า hyper focus
Hyper Focus มันต่างกันยังไงครับ
Hyper Focus คือการจดจ่อมาก ๆ เหมือนกันค่ะ แต่บางทีมันมากไปจนอาจจะทำให้เรามองข้ามอย่างอื่นไปเลย มองข้ามภาพรวมหรือสัญญาณเตือนบางอย่างที่สำคัญ ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกันนะคะ อีกอย่างคือ การที่เราทำงานหนักมาก ๆ ติดต่อกันหลายชั่วโมงเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องอยู่ในสภาวะ flow เสมอไปนะ
อ๋อ จริงด้วย แค่ทำงานหนักไม่ได้แปลว่าเราอยู่ในโซนหรือ flow เสมอไป อาจจะแค่ฝืนทำไปเรื่อย ๆ ก็ได้
ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะเป็นการฝืนหรือแค่ทำตามหน้าที่ไปก็ได้ ไม่ได้รู้สึกสนุก หรือมีพลังจากข้างในแบบ flow แล้วถึงแม้ flow จะมีประโยชน์มากนะคะ แต่การที่เราอยู่ในสภาวะนั้นนานเกินไป หรือว่ายึดติดกับมันมากไปเนี่ย ก็อาจจะไม่ดีเหมือนกัน บางทีอาจจะทำให้เราเสพติดกิจกรรมนั้นๆไปเลย หรือว่าละเลยความต้องการด้านอื่น ๆ ของร่างกายหรือชีวิตส่วนตัวไปได้เหมือนกันค่ะ ก็ต้องหาจุดสมดุลให้เจอ
ครับ ฟังดูแล้วโดยรวมๆเนี่ยจะเห็นว่าทั้งเรื่องสติแล้วก็สภาวะลื่นไหล จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวหรือว่าเป็นเรื่องเหนือจริงอะไรเลยนะ แต่เป็นสภาวะที่เราสามารถฝึกฝน หรือว่าสร้างเงื่อนไขให้มันเกิดขึ้นได้ เพื่อจะช่วยเพิ่มคุณภาพทั้งในเรื่องการจดจ่อ ความสุข แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตหรือการทำงานของเรา
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้เราลองคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ คือนอกจากเรื่องการเข้าโซนหรือ flow ของแต่ละคนแล้วเนี่ย ลองคิดดูว่าถ้าเราสามารถส่งเสริมให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสภาวะลื่นไหลของกลุ่ม หรือ group flow ขึ้นมาได้จริง ๆ ลองนึกภาพตามดูสิคะว่า มันจะเปลี่ยนวิธีการทำงานร่วมกันในทีมหรือในองค์กรไปได้ขนาดไหน แล้วมันอาจจะนำไปสู่การสร้างสรรค์หรือนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าทึ่งมากๆเลยก็ได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ เป็นแนวคิดที่ต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน อี พี หน้า